ค่ะ ในครั้งนี้จะเป็นการส่งมอบรถนะคะ รถ First Win รถเกาะล้อยาง 4x4 นะคะจำนวน 15 คัน ให้กับกองทัพทางภูฐานนะคะภูฏาน เพื่อประจำการใน การรักษาสันติภาพของสหประชาชาติร่วมกับสหประชาชาตินะคะ
อันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นประเทศที่3แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่รถของเราเนี่ยไปอยู่ในภารกิจ UN อย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะเป็นความภาคภูมิใจของไทยเสรีอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสส่งรถเข้าไปที่ภารกิจของ
ค่ะ
UN ครับ
ค่ะ
โดย Operation เป็นภารกิจของกองทัพที่ภูฏานครับ โดยทั้งหมดที่เราส่งเนี่ยจะมีทั้งหมดรถเป็น 4 variant เป็น 4 รูปแบบนะครับ จะเป็นรถ APC เป็นรถ Command เป็นรถ Tactical Vehicle แล้วก็เป็นรถพยาบาลครับ
อืมค่ะ
ครับ
ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทคนไทยอย่างไรบ้างอะคะอืม อือฮึ
ใช่ค่ะ เราเป็นความตั้งใจของบริษัทนะคะ เราเป็นคนไทย แล้วเราก็ตั้งใจทำงานมานี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรก แต่เราได้